รัฐบาลของลิเบียได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่ากลุ่มอัลกออิดะห์นั้นอยู่เบื้องหลังการเสียชีวิตของนายพลอับเดลฟาทายูนิสผู้บัญชาการกองทัพของฝ่ายต่อต้านค่ะ นายมุสซาอิบราฮิมโฆษกของพลเอกมูอัมมาร์ กัดดาฟีผู้นำลิเบียกล่าวเมื่อวานนี้ว่ากลุ่มอัลกออิดะห์อยู่เบื้องหลังการลอบสังหารนายพลอับเดลฟาทายูนิสผู้บัญชาการกองทัพของฝ่ายต่อต้านโดยได้อธิบายว่ากลุ่มอัลกออิดะห์เชื่อว่านายพลยูนิสและพรรคพวกพยายามหาทางบรรลุข้อตกลงกับชาติตะวันตกและกับทางรัฐบาลลิเบียด้วยแต่กลุ่มอัลกออิดะห์ไม่เป็นที่ยอมรับและไม่สามารถเกี่ยวข้องกับข้อตกลงต่างๆทางการเมืองได้ กลุ่มอัลกออิดะห์จึงต้องการส่งสัญญาณถึงทุกฝ่ายที่พยายามกันอัลกออิดะห์ออกมาและต้องการแสดงอิทธิพลในพื้นที่ทางตะวันออกของลิเบียซึ่งอยู่ในการควบคุมของฝ่ายต่อต้านด้วยการสังหารนายพลยูนิสผู้บัญชาการกองทัพของฝ่ายต่อต้านในลิเบียพร้อมกับสมาชิกกบฏคนอื่นๆถ้อยแถลงของโฆษกผู้นำลิเบียมีขึ้นหลังจากที่นายพลยูนิสถูกสังหารไปแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยพลเอกยูนิสนั้นเคยเป็นอดีตรัฐมนตรีมหาดไทยในรัฐบาลของพลเอกกัดดาฟีแต่ได้แปลพรรคมาเข้ากับฝ่ายต่อต้านและได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการกองกำลังของฝ่ายต่อต้านนอกจากนี้นะคะโฆษกของพันเอกกัดดาฟียังเปิดเผยด้วยว่าขณะนี้กองกำลังของรัฐบาลสังหารกลุ่มกบฏไปได้แล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบ รายพร้อมทั้งกล่าวว่ากองกำลังของนาโต้ยังคงทำให้ชาวลิเบียต้องเสียชีวิตจากการสู้รบมากขึ้นขณะที่ฝ่ายต่อต้านในลิเบียอ้างว่าสามารถยึดเมืองในแถบตะวันตกของประเทศได้หลายเมืองแล้วค่ะ